แล้วก็อีก แล้วก็อีก อาจารย์สิงดูสิ หนูจังรำให้กับหัวตักอยู่ ไม่ให้เล่นหรอก ไม่ให้มันตรงข้าแต่ละคนเลย ชูชู
พ่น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 วิ่ง วิ่งพ่นเอาเลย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 
คุณยายขอตัดหน่อยอะ ขอตัดหน่อย มา
มาตายเร็ว
มา
ตัดบ่ได้ดอกลูก
เอาแล้วให้ยายตัด
มาคุณยายตัดนะลูกเนาะคุณยายตัดนะคะ
คือว่า จะตัดมาได้ปะ
จ้าอีหนูเป็นเด็ก อีหนูเป็นเด็กหน่อยตัดบ่ได้หรอก
ยายขอ
มาลูกหลานมา
เออ
มายายตัดเนาะ
ค่ะ
คนเก่งอีหนูไปเล่นเด้อ
คุณยายเจ็บจะเสียไปครับผมค่ะ
จ้า
รีบอ่ะ มันจะบอกหนูล่ะ
พ่น
หาไม่เจอ โอ๊ย เหมือนจะสิ แบบไปขอรับไปกินหนักจ้ะ
กำลังงามเนาะ
เน่ เน่ เน่
เดี๋
ตาสีเล็บไปแหละลอยมัน
ยวขยายเดี๋ยวขยายอีกก็ตา
ลอยอะ ลอยอะ ตาให้มันลอยไว้ให้มันลอยไว้ ตา ตาแจ๊ให้มันลอยอยู่ตรงนี้
มาตัดเอาผักแป้นพี่น้อง ตัดเอาผักแป้น
แม่น่ะ ตาสีให้มันลอยที่ตา
เออ
ภาษาไทยเป็นห้องอีหยังก็
ล้มมันหนุ่ยล้ม
กุ้ยช่ายเนาะ บ้านเฮาห้องผักแป้น เอาไปดองเอาไปคั่นส้มพี่น้อง
ตาจนลอยเลย
ตัดผักแป้น ไปคั่นส้ม
จะทำลูกโป่งมาเนี่ย
ตัดออกเรื่อยๆ
คุณยายจ๋า คุณยาย
เอาหญ้าออกพร้อมเนาะมีหญ้า
คุณยายทำลูกโป่งให้หนูหน่อยอ่ะ
นั่ง นั่ง
ยังคือบ่อนคุณตาเฮ็ดห
นั่ง
เอาไม่เอา
าย เฮ็ดหยังเฮ็ดจังใด
นั่ง
เจ้าน้องคานม
นั่ง
อ่ะ
มัน
นั่ง
วิ่งไปพุ่นเด้อวิ่งไปหนทางไปลูกไป
ไม่อยากมาต่อ
นั่ง นั่ง
นี่ดิเดี๋ยวยายมาถามนะ
อยาก หน่อยอ่ะ แม่จะ ไหนอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะเร็ว ทับทิม
ว้า
เอาไป
แม่ทำไปดี
เดี๋ยว นั่นน่ะ
หญ้าก็มี หญ้าออกไปนำ
แม่ตาสินะ ทำไมอีก หนูอยากหลอกไม่ตกหนูอยากสนุก ตาสินก็วันไม่ใช่ของใจอ่ะ ตาไปขุดให้ไหม ว่าอะไรหนูจะให้ แล้วมันมีลมอ่ะ แม่ให้หน่อยลูกโป่งอ่ะ แม่ให้หน่อย
เอาเฮ็ดหยังอีกมันแล้วล่ะลูก ยายสิตัดผัก
พูดเก็บมาเลยไปเก็บหมากลงไปหมากใส่หมากใส่
ไปเก็บผักใส่ไปลูกไป
แม่เห็นลูกโป่งให้หน่อย
มันบ่ขึ้นแล้วเนาะของมันบ่ล่ม เขายังมาขึ้นมันบ่ล่มเนาะ เขาแล่นวาวเขาแล่นล่มเด้ แม่นว่าบ่มีลมก็จะแล่น
นี่หมากนี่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  นี่ นี่หมากนี่วะ โน่หมากนี่วะ หมดแดงวะ หมดแดงวะเห็นไหมนี่นี่นี่หมดแดง นี่หมดแดง
ไปได้อยู่ที่ตัว
นี่ นี่มานี่นี่
ตาสิน
โอ้ยสองร้อยเลย
ตาสินจะไป ระวังไว้ที่ตาสินเอาอีกอ่ะ เอานี่อีก คุณยาย คุณยายที่เจ็บไปหลัง